สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ในที่สุดก็ถึงทริป road trip ของเรานะคะ วันนี้เราจะลงใต้ไปภูเก็ตกัน ตอนนี้เราออกเดินทางตอนบ่ายโมงนะทุกคน ไม่เคยมีใครออกเวลานี้หรอกถ้าจะลงใต้นะคะ ตอนนี้เราออกเดินทางจากอ่างทองนะคะ ตอนบ่ายโมง แต่ว่า ด้วยคำว่า road trip เนี่ยเราก็จะแวะไปเรื่อยๆนะทุกคน สถานที่แรกอ่ะ เราจะไปนอนคืนนี้เราจะไปนอนที่ศาลกรมหลวงชุมพรนะคะ เสด็จเตี่ยนะคะ เพื่อให้เช้ามาจะไปไหว้เสด็จเตี่ยกันนะคะ เพราะว่าถ้าเราไปถึงชุมพรเนี่ย มันจะไม่ถึง มันจะถึงดึกอะทุกคน เพราะว่าศาลมันปิดแล้วนะคะ ไปเดี๋ยวเราจะไปแวะที่ อ่าวมะนาวก่อนประจวบนะคะ เราจะไปแวะหาอะไรกินตรงนั้นนะคะ แล้วก็คืนนี้ เรายังไม่ได้จองที่พักเลยนะคะ ทุกคนเราจะไปพักที่ชุมพรนะเดอซีอัลมอนด์นะไม่รู้ว่าเต็มหรือเปล่านะคะ โอเคไป เดี๋ยวจะร่วมเดินทางไปด้วยกันนะคะ ทุกคนคลิปของกิ๊กกิ๊กจะขอตัดเป็นวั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 นไปเลยนะทุกคนนะโอเค ตอนนี้5 โมงกว่าแล้วนะคะ ทุกคน5 โมงเย็นนะคะ เราเพิ่งเลยหัวหินมาได้หน่อยหนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะไปแวะกินข้าวที่ประจวบนะคะ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะทุกคนไม่รู้ว่ามันยังขายอยู่หรือเปล่านะคะ อยู่ตรงข้างโรงพยาบาลประจวบเนาะ อร่อยมากแฟนเราบอกว่าอร่อยมากนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะ อดกันเพื่อจะไปกินร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เนาะทุกคน ไปดูกระเป๋า หิวข้าว ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ประจวบนะคะ น่าจะอยู่ที่หอนาฬิกาหรือเปล่า ตรงนี้นะคะ เป็นตลาดนะ แล้วก็แวะกินข้าวนะคะ แฟนบอกร้านนี้อร่อยมากนะเมื่อกี้เราสั่งเป็นเส้นปลา เกี๊ยวปลานะคะเย็นตาโฟต้มยำ จะอยู่ตรงนี้นะทุกคน เกี๊ยวปลาเน้นๆ ทุกคนที่เราสั่งเป็นเส้นปลา นี่ เส้นปลาเย็นตาโฟนะคะ มีกุ้งด้วยตัวเบ้อเร่อเลย แล้วก็มีเห็ดนะคะ มีหมึกกรอบ เกี๊ยวแบบนี้ ลูกชิ้นด้วย ดูเกี๊ยวดิ อยากกินมากอ่ะ ไม่รู้ว่าจานเท่าไหร่เหมือนกันนะทุกคนประมาณ60-70มั้งเดี๋ยวลองกินก่อนนะว่าอร่อยไหม อร่อยมาก อร่อยมากไม่ต้องปรุงเลย ขอชิม เกี๊ยวปลาเน้นๆนะคะ เกี๊ยวปลาดีมาก แก เกี๊ยวปลาดีมาก จริงๆ มาลองนี่มั่ง เส้นปลา ก็เหมือนเส้นแป้งอะนะลูกชิ้นอะ อร่อย แกแฟนเราไปไหนแล้ว จะกินจะหมดอยู่แล้ว แกอร่อย ไม่ต้องปรุงเลย ดีมาก ดู ครีมขนาดนี้ ทุกคนเราสั่งเพิ่มมาอีก1จาน แต่ว่าเราไม่เอาผักนะ ดูดิ น่ากินมากเลยนะเธอ ไม่รู้เหมือนกันว่ากี่บาท เดี๋ยวเรามาเช็คบิลดูอีกทีนึง อร่อยจริงๆ ใครผ่านมาต้องมาเลยนะ
60
ทุกคนเมื่อกี้เราถามป้าแล้วนะคะ พรุ่งนี้ป้าปิดนะ เกือบไม่ได้กินแล้วนะคะ
ใครอยากกิน
ชามที่ 2ที่เราสั่งมา
ใครอยากกินมาตามกันได้ข้าง ศาลากลางประจวบ
ข้างศาลากลางประจวบทุกคน
ติดกับโรงพยาบาลประจวบ
เขาจะขายเฉพาะตอนคืนเนาะ
ใช่
ชามละ70 บาทถามแล้วเมื่อกี้70 บาทแล้วคือลูกชิ้นปลาแบบเบ้งๆอ่ะ อีกเกี๊ยวปลาทุกคนเนื้อกุ้งดูดิ ดูแบบเอฟนะ มีเส้นปลาด้วยนะกรุงเทพนี่ไม่มีนะราคาเนี้ย ไม่ได้นะ เป็นร้อยนะ อร่อย confirm อร่อยมากๆเอาล่ะทุกคนอิ่มเรียบร้อยนะคะ ทั้งหมด 250 บาท 3 จาน ซึ่งแฟนเรา เพิ่มเกี๊ยวไปอีกนะทุกคน เพิ่มเกี๊ยวไปอีก 20 นะ ก็สรุปจานละ 80 80 90 มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะคะ
80 บาท ของเขา
นี่ทุกคนร้านป้าตรงนี้ นี่นะ ป้าคนนี้นะจำไว้ เพราะว่า มันจะมี2ร้านแบบนี้ทุกคน คือแฟนเราบอกว่าอร่อยทุกร้าน แต่ว่า <laughs> กินไม่ไหวแล้วดูดิมันพาเราเดินไปกินปลาหมึกอีกแล้วทุกคน
มาละ10 บาท
มีหมึกมีกุ้งมีปลาจ้า
ป้า ป้าขายมาร่วม20 ปีแล้วมั้ง
จะ20 กว่าแล้ว
ใช่เพราะผมจำได้
เอาอย่างลูก
ถ้า
ชิมปลาหมึกป้า แฟนเราบอกอร่อยมาก อ๋อ ก็ปลาหมึกหวานเนาะ ปลาหมึก หมึกแห้งอ่ะ แล้วก็ <coughs> ซอสหวานๆโหเผ็ด อร่อย ซอสเขาอร่อยทุกคน ปลาหมึกก็อร่อย เอาพอแล้ว ชวนไม่ได้มันชวนอยู่นั่นแหละนี่นะ search ง่ายๆ ที่ว่าการอำเภอเมืองประจวบนะคะแบบนี้นะ แล้วก็ตลาดจะอยู่ตรงนี้ แฟนเราบอกว่าอร่อยทุกร้านแต่เราคงกินทั้งหมดไม่ได้นะทุกคน เพราะอิ่มมากเพราะเราเจอเกี๊ยวปลาเส้นปลาไป2 จานจุกๆนะคะ ให้แฟนเราไปซื้อน้ำให้แล้วปลาหมึกเผ็ด ไม่มันก็ไม่ได้เผ็ดขนาดนั้นแต่ว่าเราไม่กินเผ็ดทุกคน ไปชุมพรสักทีนะคะเราจะไปชุมพรกัน เราพักที่เดอซีแอลมอนนะคะที่หาดทรายรีเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปไหว้ศาลกรมหลวงกันนะคะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ที่พักแล้วนะคะ เราพักที่เดอซีแอลมอนนะคะอยู่ที่บริเวณหาดทรายรีนะทุกคน มันก็จะอยู่ติดหาดแบบนี้เลยนี่คือหาดแล้วนะเสียงน้ำแบบฟูฟูมาก ไปดูดิ ไปได้ไหมอ่ะลงไปได้ไหมอ่ะ ว้าว เดี๋ยวนี้เขาทำเป็นหาดแบบนี้หมดแล้วอ่ะ ลงไปเล่นไม่ได้อ่ะดิไม่เห็นอะไร ไปทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปดูที่พักนะคะเราจองตรงกับทางโรงแรมนะคะจาก 1,500 เหลือ 1,200 บาทนะคะเป็นโปรโมชั่นเนาะเป็นห้อง Superior Suite อะไรสักอย่าง โรงแรมเขาน่ารักมากเลยนะ หนักนะคะ ชั้น เขาจะไม่มีลิฟต์นะทุกคน เขาจะไม่มีลิฟต์นะทุกคน เดินขึ้นไปเอง เรามาพักที่นี่หลายรอบแล้วนะคะ แบบน่ารักดี เอาละค่ะทุกคนเดี๋ยวกิ๊กจะพาไปดูห้องนะคะ ที่เดอะซีอัลมอนด์เนาะ อันนี้เป็นห้อง Princess นะคะ 13 เนาะไปดูกัน ห้องก็จะประมาณนี้นะคะ ตรงเข้ามา อันนี้น่าจะเป็นห้องน้ำเนาะ ใช่ปะเออใช่ ห้องน้ำนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยดีมาก ชอบมากเราเลือกมาเพราะเป็นแบบนี้เลยนะคะ กิ๊กเลือกมาเพราะว่าให้เป็นแบบตู้แบบนี้เลย ชักโครกนะคะ แยกโซนเปียกโซนแห้ง ต่อไป ตึงเข้ามาก็จะเป็นตู้เย็นนะคะ แบบนี้มีน้ำให้2ขวด มีของใช้ให้แบบนี้นะคะ เล็กน้อยกระจุ่มกระจิ๋มนะคะ ตรงเข้ามา เตียงก็จะเป็น6 ฟุตแบบตั้งกับพื้นแบบนี้เนาะ ก็น่ารักดีนะทุกคนดูนะ ห้องเขาน่ารักนะคะ มีอันนี้แบบนี้นะ มีทีวีให้ แล้วก็เซเรน ก็จะเป็น sea view แบบนี้ ซึ่งมันมืดแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะให้ดูว่าเป็น sea view แบบไหนนะคะ เป็นระเบียง เนาะ เป็ดไป ก็แสงน่ารักดูเป็น warm tone มากๆนะคะ ไปเรียบร้อย เดี๋ยวคืนนี้กิ๊กขอจบเท่านี้ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูอาหารเช้าของที่นี่กันนะคะว่า เป็นยังไงเนาะ ที่นี่กิ๊กจองมา1,200เนาะบอกแล้วใช่ไหมคะ โอเค เดอซีอัลมอนด์อยู่ติดหาดทรายรี
7 โมงแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศ ของวิวทะเลเมื่อคืนนี้ทุกคนจำได้ไหมที่กิ๊กเปิดให้ดู เดี๋ยวจะมาดูพร้อมกัน ยังไม่ได้ออกไปนะ มา อ๋อขี้ตา มาดูพร้อมกันนะคะ โว้ แดด ว้าว ทะเลน้ำเยอะมาก เราจะลงไปเล่นยังไง <laughs> ดูดิ แก เฮ้ย มันน่ากลัว ว้าว ตรงนี้คือหาดทรายรีนะทุกคน หาดทรายที่อยู่ ติดกับศาลกรมหลวงนะคะ แต่ว่าตอนเย็นอ่ะ เท่าที่กิ๊กเคยมา ตอนเย็นมันจะแบบว่า มันจะลาดลงไปอ่ะ แต่ตอนกลางคืนเนาะอย่างว่าน้ำมันก็จะขึ้นไงคะ มันก็เลยแบบว่า ทำให้แบบเราไม่สามารถลงไปเดินได้ แต่ว่าตอนเย็นอ่ะน้ำมันใสนะทุกคน น้ำใสแล้วก็แบบมันหาดมันก็จะเป็นแบบลาดลงไปอะไรอย่างเงี้ย อันนี้น้ำมันขึ้นมาไง แล้วเขาก็ทำใหม่ด้วยนะ เนี่ยตรงบริเวณเนี้ยทุกคน ตรงเนี้ย จะมีร้านอาหารแบบเยอะแยะมากๆเลยอ่ะ เมื่อก่อนอ่ะเวลากิ๊กมาแบบมาหายายที่นครใช่ไหมคะ ก็จะแวะกินที่เนี่ยแหละ ตรงนี้เลยนะ เพราะว่าร้านอาหารเขาอร่อยมาก แล้วก็แบบ อร่อยทุกร้าน ย้ำอร่อยทุกร้าน ที่อร่อยคืออะไรรู้ป่ะ ข้าวผัด ข้าวผัดอร่อยมากทุกคน เนี่ยริมตรงนี้เลยถนนตรงเนี้ยเขาจะมีแบบร้านอาหารนะตั้งแต่ต้นปากทางเข้ามาเลยอ่ะ ไปเดี๋ยวเราลงไปดูอาหารเช้ากัน น้ำลาย แก ดู ตายแล้ว ดีเนาะ ดูทะเลสิ คือมันย้อนแสงไงทุกคน แต่ภาพที่เห็นอะ คือมันแบบ คือมันย้อนแสงอะ แต่ภาพที่เห็นคือแบบ แกดูสิ แกดูสิ สวยมาก ลงมาจะกินข้าวแต่รอก่อนนะจ๊ะข้าว
แล้วหันรูปหันหน้าไปทาง
เอาละค่ะทุกคนเดี๋ยวพาไปดูอาหารเช้านะคะ ของเดอซีอัลมอนด์เนาะ ก็ แล้วเขาก็จะเป็นไข่ดาวนะคะทุกคน มีน้ำเย็นตรงนี้นะคะ อันนี้เป็น ปาท่องโก๋ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็น sweet sticky rice นะคะข้าวเหนียวกับสังขยาเนาะแล้วก็ปลาแห้งแล้วก็ black sweet sticky นะคะข้าวเหนียวดำแบบนี้มีให้แบบนี้นะคะ มีน้ำร้อน มีที่ปิ้งขนมปังแล้วก็มีแบบโอวัลตินชากาแฟอะไรอย่างเงี้ยทุกคน นะคะ มีมาการีน ก็มีประมาณนี้แหละทุกคนอาหารเช้าก็ไม่ได้เยอะมากนะคะ ก็ ถ้าอยากได้ข้าวต้มก็คือสั่ง บอกน้องพนักงานนะคะ ว่าอยากได้ข้าวต้มอะไรอย่างเงี้ย ก็สั่งได้ไม่อั้นเหมือนกันนะคะ โอเค เดี๋ยว งั้นกิ๊กขอจบคลิปนี้ตรงนี้เท่านี้แล้วกันนะทุกคน คลิป day นี้ day 1 day 0 day อะไรดี ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็น day อะไรดีนะคะ ก็วันนี้เราก็ได้รีวิวเดอซีอัลมอนด์นะคะทุกคน แล้วก็ได้ขับรถมาด้วยกันเนาะจากอ่างทองมาประจวบนะคะ โอเค ตอนนี้ไปแล้ว เดี๋ยวเราจะไป EP ต่อไปเราจะไปไหว้ไอ้ไข่กัน เราก็จะไปไหว้เสด็จเตี่ยกันนะคะศาลกรมหลวงชุมพรเนาะ ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะทุกคน วันนี้ไปแล้ว ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ ฝากดู EP ต่อๆไปด้วยนะทุกคน <coughs> เราจะพาไปทำอะไรที่ภูเก็ต ไปแล้ว บ๊ายบาย โอ้ยเหนื่อย ไม่มีลิฟต์นะทุกคน โรงแรมนี้ไม่มีลิฟต์นะ